คุณเคยได้ยินตำนานตัวตะกรวดที่กลายเป็นต้นกำเนิดของชาวเขมรไหม เรื่องมีอยู่ว่ามีวันหนึ่งพระพุทธเจ้าทรงเดินทางไปประพาสในดินแดงแห่งหนึ่ง ทันใดนั้นมีตัวตะกรวดคลานออกมาหาท่าน มันแลบลิ้นออกมาเป็นสองแฉก พระองค์จึงตรัสทำนายว่าเจ้าตะกรวดตัวนี้แหละจะสิ้นชีวิต แล้วจุติใหม่เป็นผู้ครองเมืองใหม่ และผู้คนในเมืองนี้จะมีลักษณะพิเศษ คือพูดอย่างหนึ่งแต่เปลี่ยนคำในไม่กี่วัน ปากพูดคำไหนไม่เคยเหมือนเดิมเลย ซึ่งตำนานนี้ถูกเล่าขานกันในบางพื้นที่ของกัมพูชา แต่ที่น่าสนใจคือมันไม่มีในพงศาวดารฉบับทางการของราชสำนักเขมรเลย หลายคนเลยเชื่อว่าตำนานนี้เป็นแค่เครื่องมือใช้สร้างความชอบธรรม หรือสื่อสัญลักษณ์การเมืองบางอย่างในยุคหลัง แล้วคุณล่ะ คิดว่าตำนานนี้คือเรื่องจริง หรือกลยุทธ์ปั้นอัตลักษณ์เพื่อควบคุมผู้คน คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ